ครับ และผลกระทบที่รับความเสียหายแล้วมาร้องเรียนมีไหมในเขตของอุดร
ในอุดรยังไม่มีเคสเสียหาย
เอ่อทางผู้แทนจำหน่ายที่นี่ใช่ไหมที่ที่ว่ามีมีเขาเรียกอะไรที่รวบรวมสินค้า
ใช่ค่ะ ก็คือเขาเขาเอ่อรองรับแม้แต่กระทั่งของแมคโครโลตัสหรือว่าเซเว่นค่ะ
ครับ
ที่ที่แต่คือเซเว่นก็จะมีแหล่งเก็บของเขานะคะ แต่ว่าพรของแม่คือเขาก็รับเป็นตัวแทนของการรวบรวมสินค้าทุกอย่างอยู่ที่เขาหมด เพื่อที่จะให้บริษัทดูเมกมาเก็บจากตรงนี้ไปค่ะ
บ่อยทีนี้อย่างเงี้ยเป็นการที่แจ้งข้อมูลลูกค้าที่ผิดคลาดเคลื่อนนะเนาะตรวจสอบแล้วเคว่าทางสถานพยาบาลตรงเนี้ยเขาได้รับใบอนุญาตถูกต้องที่สาธารณสุขเขาไปดูแล้วก็ได้
คืนเพราะว่าหลักฐานเราไม่ครบนะคะ ในการที่จะไปอะไรใคร
กราบเรียนท่านผู้ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับนะครับ เดี๋ยวนะฮะปกติตามทั่วๆไปเนี่ยก็คือครั้งแรกผมก็ มันมันพิรุธนะฮะปกติแล้วมันมีเป็นอย่างนี้เหรอครับ ผมผมขอให้ตรวจ
เนี่ยค่ะ คนไข้ก็ยังยอมรับนะคะว่าเขาก็ได้รับผล เอ่อเขาเรียกอะไร ผู้เสียหายก็คือมี
อืม
เอ่อคือเป็นการเล่าให้เราฟังแล้วทีนี้พอเราเขาเอ่อเอ่อแอนติบอดี step หนึ่งสองเอ่อแอนติเจนซึ่งก่อนที่จะมา positive เคสแรกนะคะที่ได้เงินคืนนะคะบอกว่า reactive รู้สึกว่าเขาเป็นเอดส์เขาก็มีความรู้สึกไม่ดีเขาก็ฟ้องร้อง
ช่างตวงวัดนะครับ ก็ตรวจไปทั้งหมด เก้า ราย เครื่องชั่งก็ถูกต้องทั้งหมดนะครับสองเครื่องอยู่ที่อำเภอกุมภวาปี แล้วก็มีสองกุมภวาปี
ส่วนใหญ่ถ้าเป็น